น้องสีส้ม น้องน้อยใบไผ่ครับอีกทีครับอันนี้ครับ
ไม่ไปดูดเขาได้
เห็นน้ำตาลครับทุกคนครับ อีกที
มาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวแซ่บแซ่บเด้อ
นะครับ มีทั้ง
อาหารปลาซอนเนี่ยแซ่บทุกอย่างเลย กินหอดเราแห้งแม่กินอย่างก็แซ่บไปหมด
น้ำตาลหลากหลาย
ปกติกินข้าวปลาซอทุกวัน ตื่นเช้ามาก็สั่งข้าวปลาซอแล้ว
ทอดคือเก่าบ่
ครับผม
เอาลบ
ครับ กินข้าวกินข้าว
ครับครับลบเลย ต่อนี่ปวดเด้อ
นี่ครับคนครับ
คิดตังมาเท่าไหร่
ยังไม่ได้คิด
เงินครับอีพีครับ
ข้าวคิดไหม
เห็นดินอ่อนอ้อ นึ่งข้าวอยู่ครับอีพีครับนี่ครับ
อร่อยมากอร่อยมาก ต้องขอบคุณพี่นาทีนะครับเนี่ยครับ
ขอบคุณครับที่พีครับนี่ครับ
เปิดเลยแหละลอยเลย
เจนนายครับ
ตัวนาๆกินไม่อิ่มไงผมก็กินทีหลัง
อ๋อต้องกินทีหลังแล้วอิ่ม
เอออีที่หลัง
ไม่คิดว่าจะเหลือเยอะขนาดนี้
ขี้แรงครับโอ้โหขี้แรง
แต่ว่า อันนี้ก็เอาไว้ให้ชาวบ้านไง
ข้าวเยอะแยะครับ ครับ เห็นไหมครับคนครับ เห็นไหมครับอีชีครับ มีทั้ง ตำแตงกับข้าว
ให้ปลาซอทำเพิ่ม
นะครับ ต้มยำกุ้งครับไอชีครับ
ไม่เพิ่มแล้ว จะข้าวให้ ไม่เพิ่มแล้วกลับ
เอาข้าวอีกทีไม่พอป่ะ ก็ต่อเอาข้าวให้คุณตามหน่อย
ไม่พอแล้ว
มีข้าวนี่ไงมีนี่นะ
ไม่เอา
ข้าวครับเอามาข้าวไหนข้าว
เอาอีกกระมังหนึ่งก็พอไม่ต้องเยอะ
นี่ไง
กระมังหนึ่งพอ
นี่ครับอีชีครับ
แล้วผมพอแล้ว
กำลังลดหุ่น
ครับ
อันนั้นน่ะนั่นอยู่นั่นน่ะ
เพราะว่าตรงนี้อร่อยเพราะว่า
โอเคครับอีชีครับ
น่ารักไหมแพนผมน่ารัก โอ้ลืมไปพี่นกสายเครื่องข้องอยู่ ความลับแตกเลย
โอ้โห เงินตาลครับ
กินน้ำก่อนพี่นก
ให้ครับ จริงๆครับนี่ครับคนครับ คุณอันอ้ออันนั้นครับ ยินยันครับไอทีครับ ทุกคนครับ
เอาเลยเอาเลยครับแม่นมันอะไรเนี่ย ให้ปลาซอละเอียดเพิ่มก็ได้ทอดไข่
นี่ครับ ทุกคนครับ
คนกินมันอันเดียวต้มยำ บัวกะเพราเครื่องใน
เห็นไหมครับ คนครับ
ไก่
มาเลยมามามาโอ้ขอบคุณค่ะ
ให้ ที่ดินครับอีทีครับครับคนครับ แต่คนอ้อ ทำที่หากินครับอีทีครับ มีชาวบ้านครับ อาลีครับ เรื่องที่ดิน ทำกินครับ คนครับ ครับ ได้ครับอีทีครับ
อวดตอนไหนยังไม่ได้อวดเลย ไม่ได้อวด อวดที่ไหนล่ะ ใช่ไหมพี่นก
อาซอครับฮะ
เปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ เสียงคุณไหมครับทุกคน ไปตามเอาเองนะครับว่าเสียงใครเนี่ย
เป็นคือ อันคุณเท่าไหร่อ่าน เป็นครับ ครับไอทีครับคนครับ
พี่นกสิไปใส่ต่อตอนบ่าย ไปใส่ต่อ
ทำคลิป
ทำคลิปใส่ไปถ่ายคลิปใส่
อาทิตย์ตานี่แหละ
ค่อยว่าจะขอคลิปก็เจ้าเจ้าก็มาถ่ายค่อยเนาะ
โอ้โหตอน หอมแท้
ช่วงนี้เจริญอาหารแต่ก่อนเนี่ยกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับเดี๋ยวนี้กินข้าวแซ่บแซ่บ
เอ้ยน้ำหนักเลยน้ำหนัก น้ำหนักเลยน้ำหนัก
105 โลละ ขึ้น5 โล อุตส่าห์ลดตอนแรกกัน112ลดลงมาใน10 กว่ากิโล ขึ้นอีกแล้ว
เป็นไงครับเอทีครับทุกคนครับไอ้ว่าอันนั้นนี่ ครับคนครับ
ก็กินข้าวก็ได้
ทนายครับ
ตอนนี้รอพี่นกครบ8 นาทีก่อน
คนครับ มีชาวบ้านครับอีทีครับ ทำ วิชาเรื่องที่ดินทำกินครับ ที่มีทั้งหมด
จะไปถ่ายคลิปต่อแล้วนะ
คนครับ นะครับ
ไปถ่ายคลิปต่อแล้ว
ครับ
พี่น้องคนนี้เลยมา
โอเค
มีชาวบ้านครับ
กินได้นะเพราะว่าเขาเทเอา
หมดครับ งานคิดละคนครับ
เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้ว
ครับ
เห็นไหมไม่ขัดใจนะ
เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ตาคอครับ ครับคนครับ โอ้โห
เอาเขาไปกินปุ้นบอก
บรรยากาศหนาเอพีครับคนครับ เป็นไงครับ
จังเลย
ยังไงอยู่ไทยครับนาครับ ครับ คนครับ นะครับ นี่สีแดงครับก็หันทิพย์ครับสีแดงครับอาซอครับ
ไม่ใช่ ยา
คนครับ ครับ
ยังให้ความรู้ชาวบ้านอยู่
อะไรเรียน
ส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ลงคลิป
เรียนรู้ บ้านให้
เดี๋ยวจะไปดูคลิปแดง
บ้านเรียนรู้ กันครับพีครับ
คนก็กลับไปแล้วผู้ใหญ่ยาวก็กลับแล้วไปหาคอนเทนต์ไหนดีแต่พี่แดงวันนี้ไหนๆก็มาแล้วไปให้สุด
คนครับ ให้
เหรอเอาคอนเทนต์ก็ถ่ายตรงนี้สิ
ฮะ
ถ่ายอยู่ตรงนี้ก่อน
เอายากหรือว่ายากก็ต้อง
ไปตรงนู้นเหรอก็ถ่ายไปก่อนตรงนี้ ได้3 คลิปแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลยผมก็เพิ่งได้3 คลิป ไปถ่ายที่ไหนอีกเลย
พอจดที่ดีจดได้จุดแค่จดเอ็นครับ
เอา 10 คลิปใช่ไหม
ครับ
5 คลิปก็พอแล้ว
ครับ
ทำเยอะเหนื่อย
โอเค นะครับ
เราไม่ต้องไปลงอะไรแล้วเยอะแยะไม่ต้องลง ถ่ายลงถ่ายลงอย่างเดียวถ้ามัน ไม่ต้องทำ
โอ้โหเอซี
ไม่ส่งเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะ
นะครับ
ไม่ทำเลยลงอย่างเดียว
ลงอย่างเดียว
นะครับ อะไรครับนะครับ แค่นี้ครับจดได้จุดแชร์นะครับ